วันนี้ฉันเปิดหัวใจและจิตวิญญาณ เพื่อรับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ฉันรักตัวเองและรับทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมพลังงานของฉัน จักรวาลส่งพลังงานแห่งความสุข ความรัก และความสมบูรณ์มาหาฉันเสมอ ฉันยอมรับและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสที่ดี ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย และไม่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆ มาให้ทุกวัน วันนี้ ฉันเปิดหัวใจและจิตวิญญาณ เพื่อรับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ฉันรักตัวเองและรับทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมพลังงานของฉัน จักรวาลส่งพลังงานแห่งความสุข ความรัก และความสมบูรณ์มาหาฉันเสมอ ฉันยอมรับและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสที่ดี ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย และไม่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆ มาให้ทุกวัน วันนี้ ฉันเปิดหัวใจและจิตวิญญาณ เพื่อรับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ฉันรักตัวเองและรับทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมพลังงานของฉัน จักรวาลส่งพลังงานแห่งความสุข ความรัก และความสมบูรณ์มาหาฉันเสมอ ฉันยอมรับและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสที่ดี ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย และไม่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆ มาให้ทุกวัน วันนี้ ฉันเปิดหัวใจและจิตวิญญาณ เพื่อรับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ฉันรักตัวเองและรับทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมพลังงานของฉัน จักรวาลส่งพลังงานแห่งความสุข ความรัก และความสมบูรณ์มาหาฉันเสมอ ฉันยอมรับและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสที่ดี ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย และไม่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆ มาให้ทุกวัน วันนี้ ฉันเปิดหัวใจและจิตวิญญาณ เพื่อรับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ฉันรักตัวเองและรับทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมพลังงานของฉัน จักรวาลส่งพลังงานแห่งความสุข ความรัก และความสมบูรณ์มาหาฉันเสมอ ฉันยอมรับและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสที่ดี ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย และไม่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆ มาให้ทุกวัน วันนี้ ฉันเปิดหัวใจและจิตวิญญาณ เพื่อรับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ฉันรักตัวเองและรับทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมพลังงานของฉัน จักรวาลส่งพลังงานแห่งความสุข ความรัก และความสมบูรณ์มาหาฉันเสมอ ฉันยอมรับและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสที่ดี ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย และไม่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆ มาให้ทุกวัน วันนี้ ฉันเปิดหัวใจและจิตวิญญาณ เพื่อรับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ฉันรักตัวเองและรับทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมพลังงานของฉัน จักรวาลส่งพลังงานแห่งความสุข ความรัก และความสมบูรณ์มาหาฉันเสมอ ฉันยอมรับและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสที่ดี ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย และไม่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆ มาให้ทุกวัน วันนี้ ฉันเปิดหัวใจและจิตวิญญาณ เพื่อรับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ฉันรักตัวเองและรับทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมพลังงานของฉัน จักรวาลส่งพลังงานแห่งความสุข ความรัก และความสมบูรณ์มาหาฉันเสมอ ฉันยอมรับและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสที่ดี ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย และไม่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆ มาให้ทุกวัน วันนี้ ฉันเปิดหัวใจและจิตวิญญาณ เพื่อรับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ฉันรักตัวเองและรับทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมพลังงานของฉัน จักรวาลส่งพลังงานแห่งความสุข ความรัก และความสมบูรณ์มาหาฉันเสมอ ฉันยอมรับและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสที่ดี ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย และไม่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆ มาให้ทุกวัน วันนี้ ฉันเปิดหัวใจและจิตวิญญาณ เพื่อรับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ฉันรักตัวเองและรับทุกสิ่งรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเพื่อนร่วมพลังงานของฉัน จักรวาลส่งพลังงานแห่งความสุข ความรัก และความสมบูรณ์มาหาฉันเสมอ ฉันยอมรับและขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต เงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสที่ดี ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย และไม่สิ้นสุด ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความสุข และความรัก ฉันขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆ มาให้ทุกวัน